สวัสดีครับ ดูกับผมอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ อุยอุดรพาเพลินนะครับ สิมามอบความม่วนนะครับ ความสุขนะครับ ความบันเทิงนะครับ ให้พ่อพี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ อุยอุดรพาเพลินสิมามอบบทกลอนทึ่งซึ้งนะครับ เรื่องเล่าของพ่อกันแล้วนะครับ ของอาจารย์ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ คือว่าอุยอุดรพาเพลินก็ได้ยืมกลอนร้องนะครับ ของอาจารย์ไหมไทยนะครับ มาร้องนะครับ แต่ว่าใส่ชื่อของอุยอุดรพาเพลินเด้อนะครับ คือว่าขออนุญาตอาจารย์ไหมไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อยกันแล้วนะครับ บทกลอนหนึ่งซึ่งนะครับ เรื่องเล่าของพ่อกันแล้วนะครับ ผู้ฟังพี่น้องเอ๋ย ผู้ฟังพออยากเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้เช็ดน้ำตาเด้อนะครับ สำหรับบทกลอนนี้ ผู้ร้องพออยากน้ำตาไหลนะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ คือว่าอุยอุดรพาเพลินนะครับ จัดย้อนหลังนะครับ จัดย้อนหลังนะครับ ฟังว่านะครับ พ่อพี่น้องนะครับ ทั่วเมืองไทยทั่วโลกนะครับ หรือจะเป็นชาวอุดร คงสิบ่ลืมมื้อนั้นนะครับ วันที่ 13 ตุลานะครับ พ.ศ. 2559 นะครับ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับ ยังเก็บไว้ในใจอยู่เสมอนะครับเนาะ พ่อหลวงของแผ่นดิน พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 หรือพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยกันแล้วนะครับ คือว่าอุยอุดรพาเพลินก็ได้ขออนุญาตนะครับเนาะ สำหรับบทกลอนนี้นะครับ ในการซ้อมเสียงลองมีลองเซานะครับ กับบทกลอนหนึ่งซึ่งนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ FC เมืองนอกเมืองนาก็เขารับชมได้ FC ชาวอุดรเขารับชมได้ FC ทางเมืองไทย กทม. ก็เขารับชมได้กันแล้วนะครับ รับชมได้ทั่วโลกกันเลยนะครับ สำหรับบทกลอนนี้เรื่องเล่าของพ่อกันแล้วนะครับ กับอุยอุดรพาเพลินกันแล้วกันเด้อ ในการซ้อมเสียงลองมิกลองซาวกันแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนยังเก็บเพิ่นไว้ในใจเสมอกันแล้วนะครับ พ่อพี่น้องปวงชนชาวไทย รวมไปถึงตัวของอุยอุดรพาเพลินพร้อมกันแล้วนะครับ ฝากไว้จักหน่อย เชิญรับชมรับฟังกันแล้วนะครับ เชิญครับ เรื่องเล่าของพ่อกันแล้วนะครับ เชิญครับ หวังว่าทุกคนคงระลึกถึงเพิ่นกันแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงระลึกถึงเพิ่นกันแล้วนะครับ สำหรับพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ พี่น้องเอ๋ย ผู้ฟังพออยากน้ำตาไหล ผู้ร้องพออยากเอาผ้าเช็ดหน้ามาไว้เช็ดน้ำตาเด้อ เชิญครับ เรื่องเล่าของพ่อกันเลยนะครับ เชิญครับ ร้องเพลงถวายจากคนบ้านไกลลูกพ่อคนนี้กันออกจากใจที่มีหน้าที่โอเอหัวใจศิล ฝึกร้องฝึกรำบนพื้นดินพ่อทำมาหากินปณีจรมันคนพาดยิน ชีวิตศิลปินหมอรำบ้านอา13 ตุลาพ.ศ. 2559พี่น้องชาวไทยของเฮา ได้ยินเรื่องเศร้า ต้องเสียน้ำตา พ่อจากไปแล้ว70 ปีพ่อคุ้มครองมา เป็นบุญของโลกนี่นา ได้เกิดมาบนแผ่นดินของพ่อ น้ำตาคลอเมื่อรู้ว่าพ่อจากไป สิ่งที่ลูกๆทำได้รอยรานดวงใจส่งไปถึงพ่อ คนอยู่ทางนี้เฮ็ดหยังบ่ถือกนั่งเศร้ากอซอ ฟังข่าวเรื่องราวของพ่อ ผ่านหน้าจอเป็นเหมือนความฝัน จะเก็บตำนานชั่วกะชั่วการไว้เป็นเรื่องราวลูกเกิดแผ่นดินรอก้าวพ่อของเราชื่อภูมิพล ทุกคำพ่อสอนให้รู้ค่ารู้ประมาณตนพ่อรักลูกๆทุกคนพ่อคงอยากเห็นคนไทยรักกัน หวังว่าทุกคนนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ในประเทศไทยนะครับหรือจะเป็นเมืองนอกเมืองหน้านะครับหรือชาวอุดรบ้านเกิดเมืองนอนของอุดรพาเพลินนะครับคงสิบ่ลืมเพิ่นนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นยังอยู่ในใจเฮาเสมอนะครับแม้นเพิ่นจะจากเข้าไปนะครับ สู่สวรรค์ค่ายแล้ว สู่สวรรค์ค่าอะไรแล้วก็ตามสร้างนะครับประทานอภัยที่ว่าผิดนะครับ เพิ่นก็ยังอยู่ในใจเฮาคือเก่ากันนะครับ สาธุเด้อ น้ำตาคลอเมื่อรู้ว่าพ่อจากไป สิ่งที่ลูกๆทำได้ลอยรานดวงใจส่งไปถึงพ่อ คนอยู่ทางนี้เฮ็ดหยังบ่ถือกนั่งเศร้ากอซอ ฟังข่าวเรื่องราวของพ่อ ผ่านหน้าจอเป็นเหมือนความฝัน จะเก็บตำนานชั่วกะชั่วการไว้เป็นเรื่องราวลูกเกิดแผ่นดินรอเก้าพ่อของเราชื่อภูมิพล ทุกคำพ่อสอนให้รู้ค่ารู้ประมาณตนพ่อรักลูกลูกทุกคนพ่อคงอยากเห็นคนไทยรักกัน ก็เก็บไว้เป็นตำนานเราสู่ลูกหลาน เรื่องราวของพ่อ สวัสดีครับ จบลงไปกันแล้วนะครับสารบทกรดึงซึ้งนะครับกับเรื่องราวของพ่อนะครับ มีการเว้าการจาในจะน้อยกันแหละนะครับสำหรับบทกลอนนี้นะครับก็คือว่าอุยอุดรพาเพลินนะครับอุยอุดรพาเพลินถือโอกาสดีๆนะครับในมื้อนี้นะครับ4 โมงกว่าๆนะครับ4 กว่า 5 โมงนะครับ4 โมงเย็น4 กว่า 5 โมงเย็นนะครับได้มามอบความม่วนความสุขความบันเทิงนะครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้เข้ารับชมนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสามารถเข้ารับชมได้นะครับทั่วโลกทั่วเมืองไทยนะครับหรือที่เป็นชาวอุดรก็ดีนะครับฝากไว้เจ้าหน่อยเด้อนะครับ เรื่องเล่าของพ่อนะครับสิ่งเงินเก่าสิ่งเงินหลังนะครับของอาจารย์ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับคือว่าอุยอุดรพาเพลินก็ได้ขออนุญาตอาจารย์ไหมไทยหัวใจศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะคือว่าได้ใส่ชื่อนะครับของอุยอุดรพาเพลินเด้อสำหรับบทก่อนนี้นะครับคือว่าอุยอุดรพาเพลินจัดถวายนะครับย้อนหลังนะครับให้พ่อหลวงของเฮากันแล้วนะครับ พ่อหลวงนะครับพองแผ่นดินนะครับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอะไรนะครับเนาะแม่นเพิ่นสิสิ้นพระชนม์ไปนะครับ เพิ่นก็อยู่ในใจของปวงชนชาวไทยคือเก่านะครับฝากไว้เจ้าหน่อยเด้อนะครับ ฟังว่านะครับพ่อพี่น้องนะครับ ทั่วโลกนะครับทั่วเมืองไทยนะครับรวมถึงชาวอุดรมาเกิดเมืองนอนของอุยอุดรพาเพลินนะครับกะยังได้ระลึกถึงเพิ่นเก็บเพิ่นไว้ในใจอยู่เสมอนะครับเนาะพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ากันแล้วนะครับพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ากันแล้วกันนะครับฝากไว้เจ้าหน่อยกันแล้ว ซึ่งนะครับกับเรื่องราวของพ่อนะครับในการซ้อมเสียงลองเมกลองเศร้านะครับของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วกันเด้อนะครับ ของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วกันเด้อนะครับ การเว้าการจานะครับในมื้อนี้นะครับการร้องการล่ำนะครับ การเว้าการจาการร้องการล่ำนะครับ รวมไปถึงนะครับ สิเว้าสิร้องไปสิล่ำไปนะครับรวมไปถึงการเว้าการจานะครับในบทกลอนนี้นะครับ สิมีผิดมีเพี้ยนไปแน่นะครับกับประทานอภัยหลายๆขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้กันแล้วนะครับกะวิวเรามาเพื่อนก็ได้ขออนุญาตอาจารย์ไม้ไทยเป็นที่เอเชียอันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับ กับบทกลอนหนึ่งซึ่งนะครับเรื่องเล่าของพ่อนะครับก็ฝากเป็นนี้แทนใจนะครับพอพี่น้องสามารถเข้ารับชมได้นะครับ ช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับ รับชมได้ ทุกมื้อทุกวันกันเลยนะครับ ฝากไปจะหน่อยเด้อนะครับสำหรับผู้เขารับชมติดตามนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับรวมถึงผู้หนุนในการค้าการขายนะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ฝากไว้เจ้าหน่อยเด้อนะครับ สำหรับสุดนะครับสำหรับช่วงชุดไทายนะครับ ช่วงชุดไทายท้ายสุดนี่นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับก็บ่อยากเบาหลายใหญ่ห่างนะครับเนาะก็สิขอจบคลิปนี้นะครับไปเพียงซ้ำนี้กันแล้วนะครับโอเออุดรพาเพลินขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนกันแล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งกันเลยนะครับงามๆกันแล้วกัน พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลองหมอลำกันแล้วกันนะครับ ครับผม คลิปหน้านะครับพ่อกับโอเออุดรพาเพลินใหม่เด้อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ในวันในเดือนในปีต่อๆไปกันแล้วนะครับโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ช่อง YouTube ฝากไปเจ้าหน่อยเด้อนะครับ ครับผม ครับ ครับผม